สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion คลิปนี้มาทำเสื้อในหรือว่าเสื้อสายเดี่ยว ซึ่งจะผูกโบที่ด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใต้อกก็จะมีระบายนะคะ ซึ่งระบาย ห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็เป็นสายเดี่ยวเส้นเล็กๆ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งน่ารักทีเดียวค่ะ ในส่วนของแพทเทิร์น ซึ่งได้ทำแพทเทิร์นไว้แล้วนะคะ แต่ว่าจะสอนในผ้าสีดำนะคะ ซึ่งจะได้เห็นเส้นชัด แบบทำง่ายมากค่ะ ซึ่งใส่หน้าร้อนก็เหมาะทีเดียวค่ะ ใส่อยู่บ้านก็ได้ เพราะว่าไม่ได้สั้นมากนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ให้วัดเข้าไปหนึ่งไม้บรรทัด เพื่อที่จะได้เห็นเส้นค่ะ ด้านบนก็หนึ่งไม้บรรทัดค่ะ สมมุติว่ารอบอก แปดสิบแปด เซนติเมตร ให้แบ่งครึ่ง ได้ สี่สิบสี่ แล้วก็หารสองนะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ให้กำหนดเป็นความยาวของเสื้อก่อนนะคะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงมา ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ตีเส้นยาวออกไปก่อนค่ะ แล้วก็ให้วัดขึ้นมา หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ จาก หนึ่ง เซนติเมตร ก็วัดขึ้นมา สิบสาม เซนติเมตร ก็จะเหลืออยู่ เก้า เซนติเมตร จะเป็นส่วนของรักแร้นะคะ แล้วก็จุดนี้ก็วัดออกไป แปด เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งรักแร้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากจุดนี้นะคะ เมื่อหารแล้วจะได้ ยี่สิบสอง นะคะ ก็วัดออกไป ยี่สิบสอง เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็จากจุดนี้อีกค่ะ ให้วัดออกไป สิบสาม เซนติเมตร ในส่วนของโบนะคะ ให้บวกเพิ่มไป ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ ในส่วนนี้ก็ให้โค้งไปนะคะ โค้งไปหาจุด สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็หยุดที่จุด ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนใต้อกนะคะ จะใส่ระบายแถวจุดนี้นะคะ จุดนี้ให้วัดเข้ามา สี่ เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ จุดนี้ก็ สี่ เซนติเมตร จะลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วัดขึ้นมาอีก ห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ จากจุดนี้ก็ตีเส้นไปที่จุด ห้า เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็วัดลงนะคะ จุดแบ่งครึ่ง สอง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปนะคะ ส่วนจุดนี้โค้งไปที่จุดที่กำหนดไว้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จะเป็นชิ้นหน้า ซึ่งเวลาวางผ้า ก็วางสองชิ้นนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของรักแร้ ซึ่งแพทเทิร์นพอตัดออกมานะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้ตกแต่งให้สวยงามนะคะ โค้งเข้าไปอีกนิดค่ะ ซึ่งจะเป็นส่วนที่ผูกนะคะ เส้นนี้ลบออกไปนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนนี้คือ สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นออกไปก่อนนะคะ ชิ้นหลังจะลบออกสักหนึ่งเซนติเมตรก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ส่วนชิ้นหลังก็วางเป็นสันทบค่ะ เวลาทำอาจจะชิ้นหลังช่วงหลังของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเก็บสักนิดหนึ่งค่ะ เวลาเก็บก็คือเย็บทับไปเลยค่ะ ในส่วนของระบาย ระบายเราก็จะวัดจากใต้อกนี้นะคะ จากจุดนี้ สมมุติว่าจุดนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณสองก็เท่ากับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ กับจุดนี้อีก ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถ้ารวมกันแล้วก็จะเท่ากับ แปดสิบหก บวกระบายไป สามสิบ เซนติเมตร ตีเส้นเป็นระบายนะคะ ครึ่งหนึ่งของ แปดสิบหก ก็คือ สี่สิบสาม ระบาย ห้า เซนติเมตร ในส่วนของระบายก็วัดออกไป สี่สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็บวก ในชิ้นส่วนระบายไป สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งก็จะใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาวางเราจะวางสันทบ ก็วัดไป สิบห้า เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง แล้วก็ระบาย มีวิธีการทำอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปดูได้เลยค่ะ ในส่วนของรักแร้ก็จะทำสาบหลบเล็กๆไว้ข้างในนะคะ แล้วก็เย็บ ในส่วนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำสาบเล็กๆ ในส่วนนี้ก็ใช้ระบายมาต่อ แล้วก็ระบายก็ม้วนเล็กๆนะคะ ซึ่งก็เห็นจากภาพแล้วนะคะว่าเป็นเสื้อที่ออกมาสวยใส่แล้วน่ารัก ในส่วนที่ต่อระบายก็เย็บรูดสองครั้งแล้วก็มาต่อกัน แบบนี้นะคะ ในชิ้นส่วนของระบายเวลาผูกโบนะคะ ก็จะ มาบรรจบกันค่ะ ซึ่งในการทำเสื้อตัวนี้เวลาวัดตัววัดแค่พอดีนะคะ เพราะว่าถ้าหลวมไปหรือว่าคับไป สามารถที่จะใช้ในส่วนนี้ผูกเข้าผูกออกได้นะคะ รายละเอียดของแพทเทิร์นดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ และวิธีการทำก็มีอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของ Saowanee Fashion สวัสดีค่ะ